ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนจะผ่านการฉลองปีใหม่มาอย่างหนักหน่วงแล้วครับผม มาหากับแกล้มมาหาแนว ซดน้ำมันฮ้อนแก้ส่วงนะครับพี่น้อง วันนี้ขอเสนอเมนู คั่วหนูนาใส่มะระครับผม คั่วหนูนาซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง ได้หนูมาตัวหนึ่งก็สับครับสับเป็นชิ้นแล้วก็ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงนี่ก็มี พริกแห้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วยครับผม หอมแดง พริกแกงนี่ตอนตำนี่ก็ใส่เกลือใส่ผงนัวผงปรุงรสลงไปเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ไปทีเดียวเลยครับ ได้มาแล้วก็มาคั่วครับพี่น้อง คั่วหนูใส่กับพริกแกงเฮา คั่วให้ หนูเฮาสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอพี่น้อง นี่ครับ คั่วไปเรื่อยๆแล้วก็ เติมน้ำปลาร้าครับทีนี้ น้ำปลาร้าลงไปจักหน้อยเพิ่มความหอมครับ แล้วก็คั่วต่อครับพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเฮาจะพอใจครับ เบิ่งว่าเนื้อหนูเฮาตึงๆใกล้สุกแล้วเฮาก็ พอครับแล้วก็เติมน้ำ ใส่ลงไปเติมน้ำกุจุครับน้ำ ล้างครกเท่านี้แหละครับผม พอได้ซดน้ำจักหน้อยโล่งๆคอพี่น้อง ใส่ลงไปเดี๋ยวก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงครับผม น้ำเดือดแล้วค่อยมาใส่ผักครับพี่น้อง นี่ ซิมน้ำเดือดแล้วก็ซิมเบิ่ง รสชาติพี่น้องต้องการครับของผมจะขาดน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาลงไป ตบท้ายด้วยผักครับมื้อนี้ใส่ผักมะระใส่ยอดดอกสะเดาครับต้นหอมซอย ใบกระเพราครับผม ใบมะกรูดฉีกใส่ลงไป นี่ ผักต่างๆนานาครับผม สดฮ้อนๆขมอำลำครับพี่น้องใส่มะระกับดอกสะเดาลงไปนี่ครับผม นี่ เอาให้ผักเขายุบๆจักหน่อยกับพ่อพี่น้องบ่ต้องไปต้มรวมครับเดี๋ยวจะขมหลายครับพี่น้อง นี่ครับ รอให้ผักมันยุบอีกจักหน่อยหนึ่ง ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ได้ประมาณนี้ก็ เตรียมพร้อมไปจัดเสิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ยสดฮ้อนๆครับพี่น้องโล่งคอครับผม ไผแห้งมาไผอยากส่วงก็มา ซดน้ำ ขั่วหนูนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ ฮ้อนๆจากเตาเลยครับผม แซ่บแน่นอนพี่น้องแซ่บแน่นอน อันนี้เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ไผอยากถอนอยากหยังก็ได้กันครับผมเป็นกับแกล้มได้ครับผม นี่มันสีสันหน้าตา ไอร้อนจากเตาครับผม มาเด้อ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  แซ่บๆนำกันพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับผมขอให้พี่น้องมีความสุข ได้หลายสุขผู้สุขคนครับลำลำรวยๆ โชคดีมีชัยไปตลอดครับผม